จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ หากต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากตัวนี้ของแท้และมีคุณภาพให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือโทรหาด่วนที่แสดงบนหน้าจอเพื่อที่จะได้
เดี๋ยวมันน่าจะกั้นพร้อมกันแหละ
ค่ะ
มาแล้วครับคุณปู่4008 นะ รถน้ำชิวๆเลยนะพี่
GK4008 ครับเดินทางไปมักกะสันครับส่วนคนที่อยู่ริมทางก็ยืนรดน้ำต้นไม้ใช้ชีวิตสบายๆ แหมเขา
มาแล้ว
เปิดหวีดเลย
4008 มามักกะสันนะครับมารับ
แป๊บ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 เลย โอ้ หันหลังมาครับ มายืนถ่ายรูปกัน
มอไซค์
เขาต้องยืนข้างทางทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยทั้งคนด้วย นี่ลมแรงนะครับ หมอกฝุ่นนั้นหายไปแล้ว
ข้ามมาฝั่งนู้น
แล้วขบวน278นั้นก็กำลังมาครับ
อ้าวแล้ว278ไปไหน รอดีกว่าไม่เสียเวลา รีบ
ขบวน278ครับ กำลังจะผ่านจุดตัดราชปรารภเครื่องกั้นนั้นลงแล้วครับแต่มอเตอร์ไซค์ยังฝ่ากันไปฝ่ากันมาโอ้โห โอ้โหโอ้โห เราต้องหยุดรอครับเอาไปอีก เครื่องกั้นลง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 เอ้ย แม่ วันนี้ลมแรงแรง เอารถยังนิ่งอยู่ นิ่งหรือเคลื่อนไม่รู้ ค่อยๆเคลื่อน นี่คือริมทางรถไฟมักกะสันครับเส้นทางที่จะไปพญาไท ปลายทางหัวลำโพงก็ต้องผ่านเส้นนี้นะครับมีชุมชนอยู่อาศัยครับเราจะเห็นสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่อาซอม4405นำขบวน
ชิวๆ ผมก็รอชิวๆมากเลย นี่ก็
ขบวนโดยสารที่367เดินทางไปฉะเชิงเทราครับ ขบวนโดยสารที่367เดินทางไปฉะเชิงเทรา ผ่านพญาไทมานะฮะ
มาแล้วปู่มาด้วยเหรอ มาแล้วพี่ ต้องรีบข้ามไปทันไหมเนี่ย
มาวิ่งสวนกันกับคุณปู่ GEK นะครับ คุณปู่มาแล้วนะครับ มอไซค์ก็รีบข้ามเลย คุณปู่กำลังมาเอามอไซค์โอ้ยมอไซค์ที่จอดใกล้ๆนั่นนะไม่เห็นนะครับถอยไปแล้วครับ เขาไม่เห็นนะว่ามีรถสวนมา โอ้ยเปิดหวีดยาวๆเลยครับส่วนมอไซค์ตรงจุดตัดนี่ก็ยังข้ามไปข้ามมา มอไซค์นึกว่ามีรถแค่ขบวน367ที่ผ่านไป แต่ว่า มันมองไม่เห็นรถ GEK นะฮะก็เลยจะมาล้ำซะหน่อยหนึ่งไม่ได้ครับ เกือบเป็นแล้ว รถมารับรถบขนนะครับ ผ่านไปแล้วครับ แหม ตอนนี้ก็กำลังผ่านพญาไทเครื่องกั้นลงหมดแล้วครับที่พญาไท แต่คนยังเดินผ่านไปผ่านมาอยู่